ต่อไปท่านศศินันท์ธรรมนิธินันท์เชิญครับ
ขอบคุณท่านประธานค่ะดิฉันทนาย JAM Sasinan ธรรมนิธินันท์ค่ะ ผู้แทนราษฎรกรุงเทพมหานครเขตสายไหมพรรคประชาชนนะคะแล้วก็คุณแม่ลูกสองค่ะ วันนี้ก็ต้องขอบคุณท่านคณะกรรมาธิการทุกท่านนะคะทราบดีว่าในการประชุมเนี่ยทุกท่านก็ตั้งใจผลักดันกันมากๆที่จะให้ถึง180วันอย่างไรก็ตามอย่างน้อยๆค่ะก็อยากจะชื่นชมกับความสำเร็จเพียงเล็กน้อยที่เราได้กันมาถึง120วันค่ะก็เป็นก้าวอีกก้าวที่ดีเป็นนิมิตหมายที่ดีที่ว่าในอนาคตเราก็อาจจะขยับได้มากขึ้นไปกว่านั้นก็ขอบคุณ ความเหนื่อยและความตั้งใจของทุกท่านมากๆนะคะ ส่วนตัวดิฉันค่ะเห็นด้วยมากๆกับการที่เราจะมีวันลาคลอดที่มากขึ้นเพราะว่าด้วยประสบการณ์การเลี้ยงลูก2คนแล้วการที่คลอดมาทั้งสองท้องนะคะคลอดธรรมชาติเนี่ยก็ การลาคลอดเนี่ย3เดือนไม่ได้มี เป็นเรื่องที่ดีเฉพาะของลูกเท่านั้นค่ะหรือเป็นการปรับตัวของเด็กอย่างเดียว สิ่งหนึ่งที่สำคัญและเราอาจจะลืมนึกถึงไปก็คือในตัวของ การเป็นแม่หรือการเป็นพ่อเช่นเดียวกันค่ะเพราะว่าการที่เรามีลูกขึ้นมาอีกคนนึงการปรับตัวของแม่ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญวันลาคลอดที่มากขึ้นก็อาจจะส่งผลที่มันสัมพัทธ์กับเรื่องของโรคซึมเศร้าหลังคลอดด้วยนะคะเพราะว่าการซึมเศร้าหลังคลอดเนี่ยหลายครั้งก็เกิดจากการที่เรายังปรับตัวไม่ได้ด้วยกับ ฮอร์โมนที่เกิดขึ้นแล้วก็สภาวะความเปลี่ยนแปลงอย่างฉับพลันเมื่อเรามีบุตรค่ะ ก็ขอเป็นอีกเสียงหนึ่งที่สนับสนุนค่ะการแก้ไข กฎหมายฉบับนี้นะคะในมาตรานี้แล้วก็ขอส่งเสียงไปยังพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่านนะคะว่า ในครั้งหน้าเนี่ยอยากมีโอกาสก็อยากให้เรามีการมาแก้ไขกันอีกครั้งนะคะถ้าเป็นไปได้อาจจะมากกว่า180วันก็ได้เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราจะพูดถึงเรื่องการเลี้ยงลูกอย่างที่ท่านณัฐวุฒิได้พูดไปแล้วนะคะว่ามันใช้เวลา มากกว่านั้นด้วยซ้ำแล้วก็จริงๆถ้าการให้นมลูกเนี่ยขั้นต่ำคือ6เดือนอาจจะดีกว่านั้นถ้าเราสามารถให้นมได้ถึง2ขวบนะคะแล้วก็มีประเทศที่ไม่ต้องไปไกลถึงสแกนดิเนเวียหรือว่ายุโรปก็ได้นะคะจริงๆที่ไต้หวันเองเนี่ยก็สามารถลาเลี้ยงลูกได้2ปีเหมือนกันเพราะเขาก็อ้างอิงตามงานวิจัยเช่นเดียวกันว่าถ้าเราสามารถมีเวลาให้กับลูกได้มากกว่านั้นเนี่ยเราจะช่วยลดภาระงบประมาณของประเทศใน ปลายทางได้อีกเยอะเลยไม่ว่าจะเป็นในภาระงบประมาณ ในเรื่องของ การแก้ไขปัญหายาเสพติดก็ตามนะคะแก้ไขปัญหาเรื่องของเกี่ยวกับ โรคเกี่ยวกับทางจิตแพทย์นะคะงบประมาณมีจำนวนมากที่เราต้องทุ่มไปในที่ปลายทางถ้าเราสามารถใช้งบประมาณก้อนนั้นเนี่ยในการแก้ไขปัญหาที่ต้นเหตุได้นะคะก็คือการให้สิทธิลาคลอดที่นานขึ้นหรืออาจจะพูดยาวไปถึงว่าเรื่องของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กด้วยนะคะก็จะช่วยให้เราสามารถแก้ไขปัญหาได้ในระยะยาวค่ะก็อยากฝากทุกท่านไว้ประมาณนี้ขอบคุณท่านประธานค่ะ
ขอบคุณครับ